สวัสดีครับวันนี้สายเท่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีเรามาอยู่กันที่วัดเขานาคอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้เราจะพาขึ้นไปชมเจดีย์ครับที่ว่าจากการสอบถามพระหลวงพ่อครับหลวงพ่อวัดเขานาคก็ให้ คำบอกมาว่าชาวมอญที่อยู่อาศัยอยู่ที่บางกะดีมหาชัยครับ เป็นผู้มาขอสร้างและหลวงพ่อก็ ให้สร้างครับ ก็มีความงดงามมากครับ เราจะพาขึ้นไปชมกันครับว่าชาวมอญที่อยู่อาศัยอยู่ที่บางกะดีมหาชัยมาสร้างไว้ให้กับวัดเขานาคอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีจะสวยงามขนาดไหนไปรับชมกันครับ ไป นี่ครับทางขึ้น ข้างหน้าก็จะเป็นนี่แหละครับเป็นรูปสิงห์นะครับ โหแต่ว่าทำการสร้างได้อย่างสวยงามจริงครับ โอ้บันไดทางขึ้นโอเคครับ ก็ แต่ว่าถามหลวงพ่อแล้วครับหลวงพ่อบอกว่าข้างบนเสร็จแล้วครับ เจดีย์ก็น่าจะ บันไดก็เดินได้แล้วนะครับโอเคครับ โห ชาวมอญ มาสร้างไว้โอ้แต่บันไดก็เดินขึ้นประมาณ น่าจะมี หกสิบเจ็ดสิบ ขั้นได้ครับ ไปครับลุยครับ โอ้ น่าจะมีถึง หกเจ็ดสิบ ขั้นได้ครับ แล้วดูครับ มีพระพุทธรูปองค์สีขาว สร้างไว้ให้อยู่ด้วยครับ โอ้เดินขึ้นมานิดนึงก็ มีอาการหอบเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับด้านบน ไปลุยครับแต่ยังดีครับโอ้ สร้างบันไดแล้วก็มีราวให้จับเดินขึ้นครับ โอเคเลยครับ โอ้ โหสวยงามจริงครับ นี่ครับ แล้วก็มีบันไดเดินขึ้นไปบนเจดีย์นะครับ ตรงนี้ฐานล่างครับ มีพระพุทธรูป งดงามก็จะมีศาลตั้งแล้วก็ มี หิน นี่ครับมีมีบันไดเหล็ก ขึ้นไปบนยอดก้อนหินก้อนนี้นะครับดูครับ แล้วก้อนหินก้อนนี้โอ้โห โอ้โหสวยงามจริงครับ งดงามครับ แล้วก็นี่นะครับมีพระพุทธรูป น่าจะเป็นทองเหลืองครับ โหแล้วก็มีก้อนหิน แต่นี่แหละครับ ก้อนหินสองก้อน โอ้โห วางพอดีเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ เป็นชื่อนะครับเจดีย์จุฬามณีครับวัดเขานาคครับตำบลสะพานอำเภอเขาย้อยครับ ผู้ก่อสร้างครับประวัติบอกไว้เรียบร้อยครับโห หน้าก็จะเป็นภาษามอญนะครับ โอ้โห งดงามครับ ดูครับก้อนหินก้อนนี้ โอ้โห สวยงามวิวด้านบน สวยจริงๆครับ วันนี้ฟ้าไม่เปิดนะครับ แต่ความงดงามของวิวโอ้โห พื้นที่สีเขียวสวยงามครับขึ้นไป ชม เจดีย์ด้านบนครับนี่ครับก็จะเป็น บันไดเหล็กนะครับ ก็มีราวให้จับ โอเคครับ โห โหแล้วดูวิวครับ โอ้โหสวยงามจริงครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ โอ้โห โอ้เจดีย์ข้างบนครับ โอ้สวยงามจริงครับ แล้วดูวิวครับ โอ้งดงามครับมองเห็นวัดสวนโมกเต็มๆเลยครับโบสถ์วัดสวนโมก โอ้เขา โอ้ยสวยมากครับวิวข้างบน งดงามครับโอ้โหแต่เจดีย์ สวยจริงๆครับ โอ้ ครับ มองเห็นเขาย้อย วิวบนยอดเจดีย์นะครับสวยจริงครับ มองเห็นเขาย้อยเต็มๆเลยครับโอ้สวยงามครับเจดีย์ โอ้โหการออกแบบ โอ้โห งดงามจริงครับ สวยงามครับ ดูวิวด้านหลังหืม โอ้โหเจดีย์ สวยงามจริงครับเจดีย์และนี่แหละครับคือความงดงามของเจดีย์ ที่เอ่อ ชาวมอญที่อยู่อาศัยอยู่ที่บางกะดีมหาชัยครับเป็นผู้มาสร้างไว้ให้กับวัดเขานาคครับโห สวยงามครับแต่ก็เจดีย์สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วครับก็เหลือน่าจะเหลือตกแต่งบันไดนะครับเดี๋ยวถ้าไงเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วสายเท่าจะมาพาทัวร์อีกหนึ่งรอบครับพาชมอีกหนึ่งรอบครับ โหแต่ความงดงามจริงครับนี่แหละครับ ชาวมอญ ที่อาศัยอยู่บางกะดีมหาชัย มาสร้างให้กับวัดเขานาคอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไรก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้า เอ่อ คำบอกกล่าวของสายเท่าผิดพลาดยังไงคอมเมนต์บอกสายเท่าครับ โอเคครับวันนี้สายเท่าก็พาชมครับ เจดีย์จุฬามณีครับที่อยู่ในวัดเขานาคอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ ไปครับฝากติดตามเพจสหายเท่าพาเที่ยวบายเพชรบุรีแล้วก็ TikTok YouTube ชื่อเดียวกันหมดครับ วันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย